เอาละครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเองเมโลดี้คนเดิมนะครับผมวันนี้มาสู่กับไลน์เก็ตลิหรือว่าเกมเศรษฐีนะครับวันนี้ก็เป็นอีเวนต์ตัวละครนะครับผมประจำสัปดาห์ด้วยใช่ไหมครับผมแล้วเป็นตัวละครที่ถือว่าโหดมากๆนะผมก็ตัวละครตัวนี้มีชื่อว่ากิกินะครับผมแต่ที่จริงน่าจะเรียกว่ากิกี้เนาะเออแต่มันอ่านว่ากิกิก็ผมไม่รู้จะอ่านยังไงแต่ขออ่านว่ากิกี้แล้วกันนะจ๊ะโอเคก็ ความสามารถพิเศษของของอ่านเป็น อี โว แล้วกันนะผมเพราะ อี โว ก็ถือว่าน่าจะแบบเป็นการ balance มากที่สุดนะครับโอเคก็มีความสามารถพิเศษคือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดึงหน้าหลังสี่ช่องนะครับผมในการเปิดโอลิมปิก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ป้องกัน bubble หกสิบเปอร์เซ็นต์ ป้องกันบังคับย้ายฝ่ายตรงข้าม เฮ้ยอันเนี้ยคือส่วนตัวนะ เยอะนะ เยอะแล้วนะแต่โอลิมปิกก็ถือว่า <coughs> โอ้ยครึ่งครึ่งกลางๆได้อยู่เช่นกันนะครับผมแล้วก็มีเอฟเฟกต์หัวใจเต้นแรงจา marble แบบสุ่มแล้วก็เมื่อฝ่ายตรงข้ามตกพื้นที่ของฉันนะผมทำให้ marble หายไปนะครับนี่แค่ อี โว อ่ะเฮ้ย ส่วนตัวผมรู้สึกว่า มันมันมีแววโกงอยู่นะเออมันมีแววโกงอยู่นะแล้วผมส่วนอีกอันนึงก็จะเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ทำให้ marble หายไปอีกนะครับแต่ป้องกัน marble อ่ะหกสิบป้องกันบังคับย้ายฝ่ายตรงข้ามเจ็ดสิบโอ้ ถือว่า แม่งจัดมาโหดอยู่นะ จัดมาโหดอยู่นะแล้วก็เป็นตัวละครที่ถือว่าถ้าเกิดเป็นโห ถ้าเกิดใครทำการขังคุกกับการเอฟเฟกต์อันตรายมานี่ก็ถือว่า เนี่ย มีแค่การขังคุกกับการเอฟเฟกต์อันตรายอันไหนก็ได้ เรื่องสุดจริงตัวนี้ถือว่าจะโกงมากนะครับผมรู้สึกว่า ข้อเสียตัวนี้มันจะเรื่องของการอัญเชิญเนาะแต่อย่าลืมนะครับว่าถ้าเกิด ไอตัวละครตัวเนี้ย มีเรื่องของการเคลื่อนย้ายอีกอะโอ้โห จะคิดมันจะเหี้ยมากนะผมยอมรับว่าเหี้ยจริงแต่แค่เห็นเขาบอกว่าแค่คอร์สแบบการผนึกอะ ก็ถือว่าหนักแล้วนะเพราะถ้าสมมุติว่าไอ มีการแบบว่ามีการผนึกเคลื่อนเคลื่อนย้ายก็ถือว่าจะทำให้ว่ากิกิมันเล่นง่ายขึ้นนะครับผมก็โดยส่วนตัวแล้วผมรู้สึกว่าเออก็โกงอยู่นะแอบโกงอยู่นะไม่ใช่ไม่โกงแอบโกงอยู่เลยเช่นกันนะครับผมโดยเฉพาะทำให้ไอ้แบบเป็นพื้นที่เปลวไฟอ่ะโดยเฉพาะไอ้ช่วงเนี้ยแม่งหมายถึงว่า มันมาแรงมากนะครับผมใช้เบรกหัวใจเต้นแรงก็ แปะปรับแปะ debuff ได้ก็ถือว่าสุดแล้วว่าเออ แค่แปะ debuff ได้ก็ถือว่าโกงแล้วนะครับผมโอเคส่วนวิธีการได้คือคุณต้องทำให้ Little Kiki ให้เป็น Evo นะครับผมแล้ว ทำการนะครับผม Evolution เป็นตำนานด้วยเช่นกันนะผมก็แน่นอนว่าถ้าเกิดคุณทำอีเวนต์นี้นะผมให้คุณสะสมไปเลยนะครับผมอันนี้ถ้าทำนะสะสมห้าใบนะครับผมงาของกิกิสองใบอ่าที่คาดผมสองใบโบสองใบเพื่อแลกเป็นวัตถุดิบนะผม แล้วก็สะสมห้าใบก็เพื่อแลกเป็นแสงตำนานเนาะอันนี้มันเลยง่ายกว่าเอ ตัวเคที่อีกนะ คือเคที่อ่ะ ใครจำไม่ผิดนะ ผมว่าจะปิดละ มันผมหมดไปสามหมื่นสี่หมื่นอ่ะ แต่อันเนี้ย ให้แลกเป็นแสงตำนานกิกิได้ อืม ซึ่งผมว่า มันแอบง่ายอยู่นะ เออ แอบง่ายอยู่ อย่างน้อยก็แบบมันไม่เหมือนไอ้รอบก่อนอะ รอบก่อนแม่งแบบโอ้โห หานู่นมั่งหานี่มั่ง อันเนี้ยแม่งมาแบบเหมือน เหมือนเอามาโหดๆเลยนะครับผม ส่วนตัวผมมองว่ามันก็โกงอยู่นะ เออ ไม่ใช่ว่าไม่โกง ผมว่ามองว่ามันยังโกงอยู่ด้วยเช่นกันนะครับ โอเค ซึ่งถ้าเกิดมีไอ้เรื่องของอีเวนต์แลกเปลี่ยนที่ arena ก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน ทีเลยว่าได้นะครับ โอเค ซึ่งสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตนะครับผมจบคลิปนี้หนู เดี๋ยว ไอ อีเวนต์รีวิวตัวละครไม่รู้ว่าจะรีวิวตอนไหนนะครับผมยอมรับว่าเมื่อยมากนะครับ คือมันเหนื่อยอ่ะ ไม่ใช่ว่าไม่เหนื่อยเนาะ แล้วก็ร่างกายผมก็ไม่ได้แบบเหมือนเมื่อก่อนนะ เมื่อก่อนแบบมันขยันทำบ่อยอยู่อ่ะ เออ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้อะไรมากสักทีเดียวนะครับผม ก็ขอให้เข้าใจตรงนี้กันด้วยนะครับผม ไม่รู้ว่าจะทำตอนไหนนะ แต่จะพยายามกลับมาทำนะครับ โอเค ซึ่งไปก่อนละ สวัสดีครับ